ถามเล่นตอบจริง PODCAST สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ถามเหอะ อยากรู้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถามเล่นตอบจริง PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาตั้งคำถามแบบเล่นแต่หาคำตอบกันอย่างจริงจังนะครับ วันนี้นะครับก็ได้แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้มาจากกระทู้พันทิปหนึ่งกระทู้นะครับ ก็เขาตั้งคำถามไว้ว่า เวลาเรากินยาเนี่ยยาจะรู้ได้ยังไงว่ากินไปรักษาตรงไหนอะใช่ไหมเช่นสมมติเราปวดแขน วันนี้ปวดแขน ก็กินยาแก้ปวดตัวเนี้ยพรุ่งนี้ปวดขาก็กินยาแก้ปวดตรงนี้อ้าวแล้วแล้วยาแก้ปวดรู้ได้ยังไงว่าวันนี้ต้องไปแขนพรุ่งนี้ต้องไปขานะครับก็เลยมาเป็นที่มาของ topic วันนี้นะครับก็คือยามันรู้ได้ยังไงว่าเรากินมันเพื่อไปรักษาตรงไหนของร่างกาย ก็ต้องเล่าก่อนนะครับ <laughs> ว่ารายการเราเนี่ยไม่ได้เป็นการรายการเศรษฐกิจการเมืองนะครับอย่างเดียวก็มีวิทยาศาสตร์มีอย่างอื่นด้วยก็เป็นรายการวาไรตี้นะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำหนังสือรวมไปถึงพูดคุยประเด็นต่างๆดังนั้นเนื้อหาก็จะมีความ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในแต่ละสัปดาห์ก็ยังไงก็ อยากจะให้ลองได้เขาเรียกว่าอะไรเปิดใจในการลองฟังเรื่องใหม่ๆดูบ้างนะครับหมายถึงว่าอาจจะได้ไม่ได้เป็นความรู้ด้านการลงทุนเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ก็ฟังแล้วก็เปิดสมองเปิดแนวคิดต่างๆได้ดีนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่ายามันรู้ได้ยังไงว่ามันจะไปรักษาตรงไหนเนอะเคยสงสัยไหมเวลาเรากินวันนี้ปวดแขนตรงนี้ถ้ากินพาราพรุ่งนี้ปวดขาก็กินพาราเอ๊ะพารามันรู้เหรอว่าไหนต้องไปแขนต้องไปขาหรือยาที่ยากกว่านั้นล่ะใช่ไหมครับสมมุติว่ายาแบบรักษาแบบ เอ่อรักษาผมร่วงเงี้ยมันรู้ได้ไงว่าต้องไปที่ผมอ่ะทำไมมันทำไมมันมันไม่ไปที่หนวดหรอหรือว่ามันมันมันไม่ไปที่ขนอื่นในร่างกายหรอนะครับก็วันนี้ก็จะมาพูด concept โดยภาพรวมด้วยกันนะครับต้องอธิบายอย่างนี้นะครับเวลาที่นักเภสัช วิทยานะครับหรือว่าเภสัชกรหรือว่าคนต่างๆที่ทำงานในการดีไซน์ยาหรือว่าการหายามาเอามารักษาเนี่ยเขาต้องพยายามรักเขาต้องพยายามเลือกยาที่มันมีความเฉพาะเจาะจง กับ บริเวณที่ต้องการใช้ออกฤทธิ์ที่สุดนะครับแต่มันก็จะมีแบบเจาะจงมากๆกับเจาะจงน้อยๆนะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปแต่ประเด็นที่จะทำให้ยารู้ได้ว่าต้องไปรักษาที่ไหนเนี่ยมัน based on ขึ้นอยู่กับความรู้อยู่สององค์ประกอบด้วยกันส่วนแรกคือ pharmacokinetics กับส่วนที่สองเรียกว่า pharmacodynamics นะครับฟังแล้วจะดูยากนิดนึงว่าเฮ้ยอะไรคือ pharmacokinetics อะไรคือ pharmacodynamics นะครับ pharmacokinetics เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยก็คือศาสตร์ที่ว่าด้วยการที่ร่างกายทำกับยานะครับหมายถึงว่าเช่นเวลาเรากินยาเข้าไปแล้วน้ำย่อยเราไปทำให้ยามันแตกตัวไงนะครับก็เรียกว่าเป็น pharmacokinetics นะครับเอ่อ เรียกว่าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าเภสัชจลนศาสตร์เนี่ยซึ่งฟังแล้วประหลาดกว่าเดิมก็ไม่ต้องจำก็ได้เอาแปลแปลว่าง่ายๆว่าอย่างแรกนะครับก็คือเราจะต้องศึกษาให้ได้ก่อนว่าตัวเราทำอะไรกับยาบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตัวถ้าร่างกายเราเนี่ยมีการเขาเรียกว่าแบ่งแยกหรือว่าทำให้ยาแต่ละชนิดที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยกระจายไปแต่ละส่วนในร่างกายไม่เหมือนกันนะครับนั่นก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้ยาเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะไปออกฤทธิ์ที่ไหนยกตัวอย่างสุดยอดความคลาสสิกที่หลายคนน่าจะรู้จักยากลุ่มนี้ดีนะครับก็คือยาที่ชื่อว่ามอร์ฟีนกับโคดีอีนความจริงมอร์ฟีนกับโคดีอีนเป็นยาที่มีโครงสร้างคล้ายกันมากๆนะครับต่างเพียงแค่หมู่เมทิลเพียงหมู่เดียวนะครับก็คือต่างกันน้อยมากนะครับแต่ยามอร์ฟีนเนี่ยเป็นยาที่ใช้ในการแก้ปวดได้ดีมากนะครับแก้ปวดได้ดีมากในขณะยาโคดีอีนเนี่ย ใช้ในการแก้ไอเป็นหลักนะครับอ่ะเราก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมยาที่คล้ายกันมากมันถึงแก้ปวดแล้วก็แก้ไอได้แตกต่างกันนะครับคำตอบก็คือจริงๆมอร์ฟีนเนี่ยก็แก้ไอได้นะนะครับแต่คนไม่ค่อยจ่ายมอร์ฟีนในการแก้ไอเท่าไหร่เพราะว่ามันติดง่ายนะครับคือยามอร์ฟีนมันคือยาเสพติดนะครับมันออกฤทธิ์ต่อสมองค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราเสพติดง่ายดังนั้นเนี่ยอ้าวแปลว่าสองตัวนี้ based on คือมันแก้แก้ไอได้เหมือนกันทำไมคนถึงทำไมหมอหรือว่าเภสัชถึงจ่ายโคดีอีนแต่ไม่จ่ายมอร์ฟีนนะครับคำตอบก็คือโคดีอีนเนี่ยส่งผลต่อสภาพสมองน้อยหรือว่าส่งผลต่อจิตประสาทน้อยเข้าสู่สมองได้น้อยนะครับเนื่องจากบริเวณส่วนต่อระหว่างไขสันหลังกับสมองของคนเราเนี่ยจะมีเป็นเป็นเหมือนเยื่อกั้นหนึ่งนะครับชื่อว่า blood brain barrier นะครับก็เป็นส่วนที่จะกรองไม่ให้ยาจากร่างกายเนี่ยเข้าไปสู่สมองได้นั้นยาไหนที่ผ่าน blood brain barrier ได้ดีๆนะครับก็จะออกออกฤทธิ์ต่อสมองได้มากยาไหนผ่าน blood brain barrier ได้น้อยๆก็จะออกฤทธิ์ต่อสมองได้น้อยๆนะครับดังนั้นคำตอบสุดคลาสสิกมากก็คือโคดีอีนเนี่ยมันผ่าน blood brain barrier ได้น้อยในขณะที่มอร์ฟีนเนี่ยผ่าน blood brain barrier ได้มากดังนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นยาที่ออกฤทธิ์เหมือนกันคือแก้ไอเหมือนกันแต่ตัวหนึ่งก็เข้าสู่สมองได้อีกตัวหนึ่งก็ไม่เข้าสู่สมองนะครับเขาเคยมีการทดลองโดยการผ่าสมองคนเนี่ยแล้วฉีดโคดีอีนเข้าไปสามารถแก้ปวดได้เหมือนมอร์ฟีนในสมองเลยนะครับดังนั้นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเรามันมี barrier บางอย่างที่ทำให้การกระจายตัวของยาเนี่ยไม่ได้ไปทั่วร่างกายเหมือนกันหมดยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยเหมือนกันก็คือนอร์ฟล็อกซาซินหลายคนจะเคยรู้จักนอร์ฟล็อกซาซินในชื่อของยาแก้ท้องเสียนะครับยาแก้ท้องเสียนอร์ฟล็อกซาซิน ถามว่ามันมีความน่าสนใจยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆกลุ่มนอร์ฟล็อกซาซินเนี่ยคือชื่อกลุ่มว่าฟลูโรควิโนโลนนะครับเป็นยากลุ่มใหญ่มากใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับตัวที่เราหลักๆรู้จักกันหลักๆก็จะมีตัวนอร์ฟล็อกซาซินนะครับแล้วก็ตัว ซิโปรฟล็อกซาซินที่รู้จักกันอยู่เยอะๆนะครับแต่พอมันเป็นโรคท้องเสียเนี่ยนะครับท้องเสียนะติดเชื้อท้องเสียเนี่ยส่วนใหญ่จะจ่ายนอร์ฟล็อกซาซินหมดนะครับไม่ค่อยจ่ายซิโปรฟล็อกซาซินเท่าไหร่คำถามว่าเอ้ยเหตุผลคืออะไรนะครับเหตุผลง่ายๆก็คือนอร์ฟล็อกซาซินเนี่ยดูดซึมได้น้อยในลำไส้นะครับเวลากินเข้าไปเนี่ยตัว นอร์ฟล็อกซาซินเนี่ยจึงไปอยู่ในลำไส้เยอะนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดซึมอีก ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดูดซึมนะครับซึ่งเชื้อที่ทำให้เกิดการท้องเสียเนี่ยมันเกิดอยู่ในลำไส้ดังนั้นพอยามันดูดซึมได้น้อยมันก็ฆ่าเชื้อได้มากนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคนก็เลยนิยมจ่ายนอร์ฟล็อกซาซินมากกว่าซิโปรฟล็อกซาซินอันนี้เป็นสองตัวอย่างที่ผมยกมาให้เรื่องของ pharmacokinetics นะครับหรือว่าเภสัชจลนศาสตร์ก็คือตัวร่างกายของเราเนี่ยมีการกระทำต่อยาที่ไม่เหมือนกันทำให้ยาเนี่ยไปแต่ละที่ที่ไม่เหมือนกันเหมือนร่างกายเราสามารถเลือกได้ว่าจะส่งยาไหนไปที่ไหนนะครับดังนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่นอร์ฟล็อกซาซินก็จะชอบฆ่าเชื้อในลำไส้มากกว่าฆ่าเชื้อในกระแสเลือดเพราะว่ามันดูดซึมได้น้อยหรือว่า มอร์ฟีนเอ่อหรือว่าโคเดอีนจะแก้ปวดในสมองไม่ได้เลยแต่แก้ปวดภายนอกได้เพราะว่าเขาเข้าผ่านสมองไม่ได้อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ pharmacokinetics นะครับซึ่งถือว่าไม่ได้เป็นส่วนสำคัญมากเมื่อเทียบกับส่วนที่สองคือ pharmacodynamics นะครับหรือว่าเภสัชพลหศาสตร์นะครับเอ่อเอ่อ pharmacodynamics เนี่ยแปลว่ายาทำอะไรต่อร่างกายเรานะครับอันนี้ก็ยาไปออกฤทธิ์อย่างไรต่อร่างกายเราแบบนี้เลยนะครับง่ายๆตรงไปตรงมาคำถามก็คือว่าเฮ้ยถ้ายาเนี่ยมันออกฤทธิ์โดยการที่มันก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงไม่ใช่หรอว่ามันจะต้องไปที่ไหนเพราะว่าวันหนึ่งแขนเราก็ปวดวันหนึ่งแขนเราไม่ปวดจะรู้ได้ไงว่าแขนเราปวดหรือไม่ปวดนะครับคำตอบก็คือนักวิทยาศาสตร์หรือว่านักเภสัชวิทยาเนี่ยเขาจะวิเคราะห์เจาะลึกไปว่าอะไรเป็นตัว differentiate หรืออะไรเป็นตัวสร้างความแตกต่างให้เราทราบว่ายาตัวนั้นเนี่ยมันควรจะออกฤทธิ์ที่นั่นหรือเปล่าหรือว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยเกิดพยาธิสภาพขึ้นหรือเปล่าหรือเกิดความผิดปกติขึ้นหรือเปล่าหรือที่ที่ตรงนั้นมีลักษณะพิเศษอะไรหรือเปล่าที่เราจะพัฒนายาไปเจาะจงกับตรงนั้นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่น เอนไซม์บางตัวเนี่ยมีอยู่แค่เฉพาะที่ กระเพาะอาหารอ่าถ้าเราส่งยาตัวนี้ไปได้ถึงแม้ว่ายาตัวนี้จะกระจายไปทั่วร่างกายแต่มันก็จะออกฤทธิ์เฉพาะกระเพาะอาหารเพราะว่ามันจำเพาะเจาะจงต่อเอนไซม์ที่กระเพาะอาหารอ่าแบบนี้หรือว่ายาบางตัวออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงกับกล้ามเนื้อหัวใจถึงแม้ว่ายาจะกระจายไปทั่วร่างกายแต่มันก็จำเพาะเจาะจงต่อกล้ามเนื้อหัวใจเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเรื่องของ pharmacodynamic เลยก็คือว่าตัวยามันมีความจำเพาะเจาะจงพิเศษต่ออะไรบางอย่างที่มันจะวิ่งเข้าไปจับเช่นจะไปจับกับตัวรับจะไปจับกับเอนไซม์หรือจะไปจับกับเชื้อโรคอะไรเงี้ยนะครับมันมีความจำเพาะเจาะจงเป็นพิเศษที่ทำให้ตัวของยาเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะไปรักษาที่ไหนไม่รักษาที่ไหนนะครับคำถามคือแล้วเป็นไปได้ไหมที่โรคโรคนึงอ่ะมันจะมีเอนไซม์อยู่หลายที่นะครับเช่นนะครับเช่นเรา เราอยากรักษาที่ไตอ่ะอ่ะแต่มันมีเอนไซม์ที่อยู่ที่ตับด้วยอ่ะมันจะไปสองที่ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะครับดังนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะทราบกันว่าถ้ายาไปรักษาในจุดที่เราต้องการเนี่ยมันก็เรียกว่าผลการรักษาถ้ายาไปในจุดที่เราไม่ได้ต้องการก็เรียกว่าอาการข้างเคียงนั่นเองนะยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเอนไซม์หรือตัวรับของยาตัวนึงอาจจะมีกระจายอยู่ทั่วร่างกายก็ได้แต่ถ้ามันไปออกฤทธิ์ตรงที่เราต้องการนั่นก็คือ นั่นก็คือเป็นผลการรักษาหรือว่าถ้ามันไปออกฤทธิ์ในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับก็คืออาการข้างเคียงยกตัวอย่างเช่นยาในกลุ่มแก้แพ้นะครับหลายคนจะรู้จักเอ่อคลอเฟนิรามีนนะครับเรียกสั้นว่าคอเฟนนะครับก็จะกินกันเพื่อเวลามีน้ำมูกน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยนะครับเวลาเป็นหวัดก็จะกินคอเฟนกันนะครับถามว่าคอเฟนเนี่ยดีไหมนะครับก็ก็ดีนะครับในเรื่องของการลดน้ำมูกเพราะว่ามันไปยับยั้งตัวเขาเรียกว่าตัวสารตัวหนึ่งชื่อว่าฮิสตามีนนะครับตัวนี้ก็จะมันเป็นสารที่ก่ออาการแพ้พอไปยับยั้งฮิสตามีนได้จะทำให้ฮิสตามีนไม่หลั่งน้ำมูกก็ไม่ไหลนะครับแต่เอ่อลดอาการแพ้นะครับซึ่งตัวจริงๆแล้วเนี่ยตัวของคลอเฟนิรามีนเนี่ยมันไม่ได้จับมันจะไม่มันไม่ได้ไปต่อต้านฮิสตามีนอย่างเดียวมันไปต่อต้านอะซิทิลโคลีนด้วยนะครับซึ่งเป็นสารเคมีตัวหนึ่งในในในร่างกายเราเนี่ยแหละนะครับซึ่งเวลามันไปต่อต้านอะซิทิลโคลีนเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบให้ปากแห้งจมูกแห้งนะครับปากแห้งจมูกแห้งซึ่งก็กลายเป็นอาการข้างเคียงของคลอเฟนิรามีนว่าใครกินคลอเฟนแล้วจะรู้สึกว่าปากแห้งผิดปกติจมูกแห้งนี่มันก็ดีนะเพราะว่ามันก็ช่วยลดน้ำมูกด้วยมันก็ออกฤทธิ์ควบคู่กันเนอะแต่พอมันเป็นเรื่องของปากแห้งเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยปากแห้งปากแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอาการข้างเคียงซึ่งมันคือเกิดจากการที่ไปทำงานของยาโดยที่ไม่ได้ไปที่เป้าหมายที่เราต้องการจะรักษานั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสองกลุ่มให้เห็นภาพชัดๆมากขึ้นนะครับกลุ่มแรกคือยามะเร็งยามะเร็งแบบดั้งเดิมนะครับยามะเร็งแบบดั้งเดิมเนี่ยพวกเอ่อยาที่ออกออกฤทธิ์แบบไม่จำเพาะเจาะจงมากๆเนี่ยเราจะทราบหรือเราจะเห็นภาพเลยว่าคนที่รักษามะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอกับประเด็นเรื่องของผมร่วงนะครับเพราะว่าตัวของ ตัวของยารักษามะเร็งเนี่ยมันจะไปทำลายเซลล์ที่กำลังแบ่งตัวนะครับก็คือพวกเซลล์มะเร็งมันจะแบ่งตัวเยอะๆนะครับเขาก็เลยไปโจมตีโซนที่มันมีการแบ่งตัวเยอะๆนะครับดังนั้นเนี่ยยามะเร็งเนี่ยก็จะไปทำลายเซลล์ที่มีการแบ่งตัวเยอะๆได้มากนะครับซึ่งเซลล์ที่มีการแบ่งตัวเยอะๆมากๆในร่างกายเราเนี่ยนอกจากจะมีเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยอีกเซลล์หนึ่งที่เจอมากๆก็คือเซลล์เส้นผมนะครับก็จะทำให้ผมร่วงได้มากเลยเพราะว่ามันจะไปทำลายให้เซลล์พวกนี้ตายนะครับซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักของของยามะเร็งเลยก็คือทำลายเซลล์ที่มีการแบ่งตัวดีๆถ้ามันไปทำลายยาที่มีเซลล์ที่มีการแบ่งตัวดีๆที่เป็นมะเร็งมันก็คือผลการรักษาใช่ไหมครับแต่เวลามันทำให้ผมร่วงเนี่ยอันนี้ก็กลายเป็นอาการข้างเคียงไปเลยนะครับซึ่งถามว่าถามว่าดีไหมนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยดีมากที่มันออกฤทธิ์กว้างจนเกินไปหลังๆก็จะมียามะเร็งที่ออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงมากๆเลยนะครับจับเฉพาะตัวนี้เท่านั้นที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับแต่มันก็จะแพงมากนะครับดังนั้นเนี่ยยากลุ่มนี้มันเลยใช้กันเยอะเพราะว่ามันถูกกว่าก็อาจจะต้องทนอาการข้างเคียงหน่อยนะครับหรือตัวยาตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือตัวยาที่หลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันรู้ได้ไงว่าเราปวดแขนหรือปวดขานะครับความจริงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วยามันรู้เพราะว่ายานะครับต้องอธิบายก่อนว่ายาแก้ปวดที่เราอาจจะรู้จักกันเช่นไอบูโปรเฟนนะครับที่เราจะกินกันบ่อยๆเม็ดสีชมพูเนี่ยมันเป็นยาที่ออกฤทธิ์นะครับที่ ที่เอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า cyclooxygenase นะครับอันนี้ก็พูดให้มันดูแบบมีอะไรขึ้นมาในนิดนึงนะครับ cyclooxygenase เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ทำให้เปลี่ยน สารตั้งต้นนะครับให้เป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการ เจ็บปวดอาการอักเสบนะครับแล้วก็เปลี่ยน phospholipid ไปเป็น arachidonic acid แล้วครับแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็น prostaglandin นะครับช่วงที่เปลี่ยนจาก arachidonic acid ไปเป็น prostaglandin เนี่ยมันใช้สารชื่อว่า cyclooxygenase ซึ่งตัว prostaglandin เนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดการอักเสบเช่นปวดบวมแดงร้อนนะครับอักเสบเนี่ยในในเชิงการแพทย์เนี่ยจะแบ่งเป็นสี่อย่างชัดๆเลยก็คือปวดบวมแดงร้อนนะครับพอมีการปวดบวมแดงร้อนเนี่ยคือแปลว่าเกิด prostaglandin ขึ้นนะครับยาก็จะไปโจมตีในจุดที่ก่อให้เกิดอาการเกิดไอตัว prostaglandin ขึ้นในร่างกายนะครับนั่นหมายความว่ามือถ้ามันไม่ปวดไม่บวมไม่แดงไม่ร้อนแปลว่ามันไม่มี prostaglandin นั่นก็คือเอนไซม์ cyclooxygenase เนี่ยมันไม่ได้ทำงานนั้นยาไปจับปุ๊บก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ไปยับยั้งกระบวนการอะไรนะครับตรงกันข้ามกับบริเวณที่มีเกิดอาการปวดนะครับมันก็แปลว่าตอนนั้นเนี่ย cyclooxygenase ทำงานและเพราะว่าเกิด prostaglandin ออกมายาตัวนี้ก็จะไปจับนะครับไปจับปุ๊บก็จะลดการสร้าง prostaglandin ขึ้นนะครับทำให้ไม่เกิดอาการอักเสบนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลากินยาแก้ปวดยารู้ได้ไงว่าปวดตรงไหนคำตอบง่ายๆเลยคือที่ที่มีอาการปวดนะมันจะเกิดเอนไซม์ตัวนี้ที่ทำงานมากกว่าปกติยาตัวนี้ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวนั้นทิ้งนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของ prostaglandin ที่ออกมาที่ทำให้อักเสบเนี่ยมันลดน้อยลงหลักการก็ง่ายๆแค่นี้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าให้กล่าวโดยสรุปนะครับว่า ยาเนี่ยรู้ได้ยังไงว่ากินเข้าไปแล้วต้องไปรักษาตรงไหนนะครับคำตอบก็คือใช้หลักการสองอย่างก็คือหลักการของ pharmacokinetics แล้วก็ pharmacodynamics นะครับดังนั้นเนี่ยยาแต่ละตัวเนี่ยมีคำตอบไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะอาจจะเป็นเหตุผลทาง pharmacokinetics ก็ได้หรือเป็นเหตุผลทาง pharmacodynamics ก็ได้นะครับก็ต้องไปเลือกดูเหตุผลแต่ละตัวเลยว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุผลด้านไหนเป็นสำคัญซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเป็นมาทาง pharmacodynamic มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นความรู้เชิงเภสัชวิทยาที่แบบแน่นปึกแล้วก็แบบจ๋ามากนะครับซึ่งผมก็อยากจะทำรายการให้มันดู nerd nerd หน่อยมันดูมีอะไรแบบลึกๆยากๆหน่อยนะครับเป็นการตอบสนองความต้องการส่วนตัวของผมเองนะครับซึ่งผมอยากพูดอะไรที่มันแบบไม่ใช่เรื่องการลงทุนบ้างแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมอยากพูดอะเป็นเรื่องที่แปลกๆใหม่ๆบ้างสนุกๆบ้างนะครับซึ่งผมเป็นชอบคนชอบอะไรเนิร์ดๆพวกนี้มากนะครับซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้เรามันเป็นรายการแนะนำหนังสือเนอะมันจะไม่แนะนำหนังสือก็ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงหนังสือเล่มนึงนะครับชื่อว่าสงครามที่ไม่มีวันชนะประวัติศาสตร์การต่อสู้ระหว่างมนุษย์และเชื้อโรคนะครับเขียนโดยนายแพทย์ชัชชนเกียรติขจรธาดานะครับซึ่งก็เป็นนักเขียนรางวัล Seven Award มาหลายเล่มมากนะครับเล่มนี้ดีมากมันมากนะครับพูดถึงเรื่องยาปฏิชีวนะใครชอบสนใจเรื่องเกี่ยวกับยานะครับอ่านสนุกอ่านง่ายเป็น non-fiction อ่านแล้วไม่เบื่อได้ความรู้แน่นๆและทุกอย่างก็นำไปใช้ได้นะครับผมแนะนำเล่มนี้เลยนะครับเป็นเล่มที่ขึ้นหิ้งอีกเล่มนึงชื่อผมชอบมากอ่านแล้วสนุกนะครับวันเดียวจบเลยหยุดไม่ได้มันสนุกมากจริงๆนะครับชื่อว่าสงครามที่ไม่มีวันชนะประวัติศาสตร์การต่อสู้ระหว่างมนุษย์และเชื้อโรคนะครับโดยนายแพทย์ชัชชนเกียรติขจรธาดานะครับเป็นนักเขียนอีกคนหนึ่งที่ผม crazy มากเป็น เอฟ ซี แล้วก็ชื่นชอบตามอ่านทุกเล่มนะครับยังไงเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยากจะให้ คนที่สนใจด้านยาหรือด้านการแพทย์ได้อ่านกันเพราะคิดว่ามันเป็น non-fiction ที่เราไม่ได้หาหนังสือบ่อยๆอย่างนี้ได้ในประเทศไทยนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นเข้มข้นและเขียนสนุกมากนะครับเล่มนี้ก็แนะนำเลยสำหรับสงครามที่ไม่มีวันชนะของเอ่อพี่หมอเอลนะครับนายแพทย์ชัชชนยังไงก็ใครที่ชอบก็ลองไป ลองไปซื้อมาอ่านกันได้นะครับผมชอบมากๆเลยสำหรับเล่มนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็จบรายการไว้เพียงเท่านี้สำหรับคำถามใครที่ฝากเข้ามาก็จดไว้ใน list นะครับเนื่องจากผมทำตอนไว้เยอะมากแล้วนะครับอยากพูดเรื่องนี้นั่นเต็มไปหมดก็ อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ก็พยายามจะจัดสรรมาให้ได้ครบถ้วนครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ ครั้งหน้าผมจะกลับมาตั้งคำถามพิลึกพิลั่นอะไรอีกอย่าลืมกลับมาหาคำตอบได้ในถามเล่นตอบจริง PODCAST